สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงขายาวผู้ชายแบรนด์ Dockers ล้วนนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล อ๋อ ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ ลูกค้าจ๋าราคา หกพัน บาทนะคะจำนวน เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ หกสิบห้า บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจากปาดวันนี้เปิดมา
ค่ะ
ลูกค้าค่ะเมื่อเช้าก็เป็น cotton แม่หญิง
ค่ะ
ตอนบ่ายนะคะ ก็เป็น cotton พ่อชาย
ป้าจาย
พ่อชายเมืองกรุงมาปะมาปรุงนะเมืองสมุทรสาคร
ไม่ปะมา
<laughs> ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่นะเพราะว่าบักเราอยู่สมุทรสาคร
ไม่ต้องไปถึงใช่ไหม สมุทรสาคร
เราจะเน้นเป็นแบรนด์ Dockers ล้วนนะ
ค่ะ
มีแต่ Dockers ค่ะลูกค้าจ๋าอย่าถามหารีวายอย่าถามหา Wrangler อย่าถามหา
ค่ะ
Dickies
จ้ะ
เพราะว่ากระสอบนี้มีแต่ Dockers นะคะ
Dockers ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขานะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน Dockers ล้วนลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงคุณผู้ชายนะ แบรนด์ Dockers ล้วน ใครอยากได้แบรนด์ล้วน ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องลุ้นว่าจะได้แบรนด์หรือไม่ได้แบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่ากระสอบนี้ของเขาเป็นงาน Dockers จ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า Dockers เป็นแบรนด์ ฝั่งทางอเมริกา
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นงานที่ค่อนข้างใส่สบายเนื้อผ้าดีมากใส่ทนใส่ทานค่ะลูกค้าจ๋าเอาจริงๆลูกค้าเรานะวัยรุ่นวัยทำงานคือชอบมากสำหรับแบรนด์นี้นะคะลูกค้าค่ะซื้อหนึ่งตัวบอกเลยคุ้มใส่เป็นปีค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มเลยนะคะและที่สำคัญตัวนี้ตกต้นทุนตัวละหกสิบห้าบาทแต่ว่าเรื่องต้นทุนนะลูกค้าจ๋าเราคำนวณให้คร่าวๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ ลูกค้าจ๋านะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ลูกค้าสามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับกางเกงขายาวผู้ชายแบรนด์ Dockers ของเรา ลูกค้าที่หนูไม่เดินไปไม่ใช่อะไรนะ
Dockers ล้วน
Dockers ล้วน Dockers ทุกตัวที่หนูไม่เดินไปให้ดูแบรนด์ เพราะว่าเขาเป็น Dockers ค่ะ ลูกค้าจ๋าจะหยิบสีน้ำตาลมาก็ Dockers จะหยิบสีกรมมาก็ Dockers จะหยิบสีดำมาก็ Dockers นะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นนะอยู่ในกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานแบรนด์ Dockers ล้วนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า Dockers ล้วนๆเลยนะคะเอาจริงๆหลายๆท่านน่าจะกำลังเดินทางนะ
จ้า ค่ะ
จริงๆนะคะลูกค้าจ๋าหลายๆท่านหมายถึงว่าคนกำลังดูย้อนหลังก็ได้เพราะว่าตอนนี้คนดูเราประมาณหนึ่งแสนคนนะคะลูกค้าจ๋า
อ่า หนึ่งแสนที่นั่งป๊าบ
เบียดเบียดกันลูกค้าจ๋าเบียดเบียดกันหายใจไม่ออกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เบียดเบียดกัน อย่าเหยียบเล็บขบกันนะ อย่าเหยียบเล็บขบกันนะ
คนข้างๆคนข้างๆห้ามห้ามแบบว่าห้ามเหยียบเล็บขบกันนะเอาจริงๆลูกค้า
คน ห้าม อ่าห้ามเหยียบนะ เพราะว่าคนเยอะนะ
คนเยอะเบียดกันโอ้ยสองแสนท่านแล้ว
อุ้ยสองแสนแล้วโอ้โหยิ่งเยอะไปใหญ่เลย
สองแสนท่านแล้ว ตอนนี้ที่ไม่พอนั่ง
ไม่พอแล้ว
กำลังจะเช่าไอ้นี่สเตเดียมหัวหมากนะคะลูกค้าจ๋า
อ๋อ นี่เราไลฟ์แล้วจับสัญสามแสนแล้วแล้วเราจะจับสัญญาณยังไงไปถึงสเตเดียมหัวหมากเนี่ย
สามแสนแล้ว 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 เดี๋ยวเปิด hotspot เอา
เปิด hotspot แต่ว่าตอนนี้ที่นั่งของเราวี
สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว
ไอพีสี่แสนที่นั่ง
มา
วี ไอ พี ของเรายังว่างนะคะ ลูกค้าจ๋าดาดฟ้า
เอาจริงๆนะที่ไหนที่นี่คือนิยามของคำว่าคนไทยพูดไปเรื่อยจริงๆพูดกันไม่หยุดจริงๆลูกค้าหากลับมาที่ Dockers ของเราออกทะเลไปไกลมาก
ค่ะ
กลับมาที่ Dockers ลูกค้าจ๋าเป็นงานแบรนด์
ค่ะ
Dockers ล้วนเป็นกางเกงผ้า cotton กางเกงลำลองนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นแบรนด์
ใช่ค่ะ
Dockers ล้วนๆทุกตัวค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวมันหกสิบห้าบาท
จ้ะ
ขายไม่ยากเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นแบรนด์อยู่แล้วลูกค้าจ๋าเวลาขายไม่ต้องพูดเยอะนะคะลูกค้าจ๋าไม่ต้องพูดเยอะจริงๆบางท่านเวลาขายอาจจะต้อง present นิดนึงเนาะ
ใช่แล
อันนี้ตัว้นี้ลูกค้าเข้ามาถามหาอันนี้กางเกงอะไร
ว
Dockers ว้ายแอคใส่ด้วยแล้ว
Dockers เอ๊ะ Dockers
Dockers ครับมาแล้วแอคใส่ด้วยเพราะว่าเป็นแบรนด์ทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณหกสิบห้าบาทต่อตัวเท่านั้นนะคะ
นี่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเวลาใส่เท่ด้วยนะมันจะมีกระเป๋าตรงข้างหลังตูดอ่ะ
จริงค่ะ ค่ะ
เป็นแบรนด์ Dockers ข้างหลังก้น
ก้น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 
ที่เป็นที่เป็นแบบว่า Dockers ใช่ไหมใครใครก็จะถามใส่กางเกงอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
เราโชว์เลย
Dockers
Dockers ไม่ใช่โชว์แบรนด์นะหันก้นให้
ก้น
ให้ดูแบรนด์ว่า Dockers
Dockers นะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าหยอกหยอกขำๆไม่เครียดไม่ซีเรียสนะคะ ลูกค้าจ๋าแดดร้อนๆแบบนี้สาดน้ำกันชุ่มฉ่ำไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าไปเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วหรือยังลูกค้าจ๋าเล่นน้ำช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเล่นแบบว่าด้วยความปลอดภัยเนาะลูกค้าจ๋าดูแลสุขภาพตัวเองด้วย บางทีเวลาที่เราแบบเล่นน้ำแดดร้อนแล้วเจอน้ำเย็นๆแล้วพอกลับเข้ามาในที่ร่มอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เหมือนกับว่าอุณหภูมิร่างกายเราปรับไม่ทันนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่
ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ
heat stroke เนาะ
ใช่
ช่วงนี้เอาจริงๆเป็นห่วงลูกค้าจริงๆไม่ได้เป็นห่วงลูกค้าเป็นห่วงทุกคนเลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และยิ่งบางทีนะคะลูกค้าคนเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เรากลับต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
จ้ะ
อาจจะไม่ได้คุ้นชินกับสภาพอากาศนะคะไปเจอร้อนจัดๆก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะลูกค้าจ๋าอย่าออกแดดเยอะนะลูกค้าค่ะแล้วก็บางทีก็ใส่เสื้อคลุมเสื้อคลุมด้วยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากบัคเสื้อผ้ามือสอง
ใช่ ค่ะ อ่า จะดีอยู่แล้ว
เนี่ยคนไทยพูดไปเรื่อยจริงๆเอาจริงๆคนไทยพูดไปเรื่อยนะคะ
จะดีอยู่แล้ว เขาพูดว่าอะไรนะ อะไรมันเป็นคำสุภาษิตชนิดคำหนึ่งที่พูดพูดอะไรนะพูดไม่หยุดอ่ะ
อ๋อพูดจนลิงหลับ
เนาะ
ไม่ใครที่บักเองนะคะลูกค้าจ๋า
พี่บักเองพูดจนแต่เคยมีลูกค้าเข้ามาชมนะ บอกว่าเวลาแบบนอนไม่หลับอ่ะ ลูกค้าจะเปิดคลิปเรา
คือกล่อมเหรอ
กล่อมใช่ลูกค้าจริงอันนี้ลูกค้าจริงนะเรื่องจริง
อุ้ย แต่ว่าหนูเปิดไม่ได้นะหนูหลอนเสียงตัวเอง
มีลูกค้าเข้ามาหน้างานแล้วลูกค้าก็แบบว่าเล่าสู่ฟังว่าเวลาพี่นอนไม่หลับหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่จะเปิดคลิปแบบเวลาที่เรารีวิวใช่ไหมคะลูกค้าแล้วมันจะเป็นเสียงงงแงงง
โอ้โห ทำไม เอ้ยลูกค้าน่ารักอ่ะลูกค้าน่ารักมาก
จริงลูกค้าแบบ คือไม่รู้ลูกค้าแบบว่าชมหรือยังไง
อ่ะค่ะใครชอบกระสอบนี้รับกระสอบนี้ได้กางเกงงาน
ค่ะ
Dockers
ค่ะ
เหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมซื้อเยอะลดเยอะลูกค้าจ๋าซื้อครบ
เหมือนเดิม ค่ะ จ้ะ
สองหมื่นเรามีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วย
ค่ะ
หรือใครอยากได้เซ็ตราคาส่งค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเลยสิบกระสอบเรามีราคาส่งให้ด้วยราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกนะคะลูกค้าจ๋าใครอยากได้เซ็ตราคาส่งสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยกับกางเกงผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋างานแบรนด์ Dockers ล้วนนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าไม่ใช่กางเกงรีวายเด้อเป็นกางเกง Dockers นะคะ ซื้อที่ BUC นี่แหละค่ะลูกค้าจ๋ากางเกงขายาวผู้ชายนะคะ แบรนด์ Dockers ล้วนลูกค้าจ๋าคุณผู้ชายต้องมีติดนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นเนื้อผ้า cotton เนื้อผ้าเวสปอยเนื้อผ้าใส่สบาย ลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ทุกตัวแบรนด์ Dockers และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าคุณภาพเกรด A นะ ในราคา หกพัน บาท ได้แบรนด์ Dockers ล้วน ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้คุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน หกสิบห้า บาทจ้า
คุณพี่ดำรงพี่ดำรงบอกว่าบอกพากันกลับบ้านบอยังขายของอยู่อะซานคุณพี่ค่ะ
<laughs> กลับค่ะ
วันนี้ตอนแรงๆเจอกันค่ะคุณพี่ค่ะไม่มั่นใจว่าคุณพี่กลับบ้านอยู่หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้อยู่บ้านแล้วแต่ถ้ายังไม่กลับคุณพี่ค่ะเจอกันอยู่สีคิ้วนะ
ตอนแรก ค่ะ อ่า ค่ะ คุณพี่ดำรงอยู่ใต้อ๋อใต้
อ๋ออยู่ใต้ แย่แล้วเราจะไปทางไหนดีเราจะไปทางไหนดีหรือจะไปเจออยู่ประจวบ
เดี๋ยว
อยู่ประจวบก็ได้
เดี๋ยวพี่ต้องกลับพี่ต้องกลับอีสาน
อ๋อค่ะพี่สาร
พี่ไปเจออยู่ประจวบไม่ได้ สวัสดีพี่ดำรงด้วยนะคะ
จะกลับแล้วค่ะคุณพี่ค่ะบริษัทเราหยุดสามวันเท่านั้นนะคะวันนี้เปิดเอ่อให้บริการนะคะลูกค้าจากก่อนหยุดเป็นวันสุดท้ายเนาะแล้วก็เจอกันอีกทีวันที่สิบหกนะคะคุณพี่ค่ะเจอกันที่สิบหกนะคะ
ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วใช่แล้วค่ะคุณพี่ค่ะพี่ดำรงพี่ดำรงอยู่ใต้เนาะหนูจำได้ว่าพี่ดำรงอยู่ใต้เพราะว่าหนูส่งสส
พี่ดำรงถ้าขึ้นมากรุงเทพอย่าลืมแวะมาหาเรานะ
อย่าลืมแวะมาหาที่บาร์นะคะคุณพี่ค่ะแวะมาเยี่ยมชมได้นะ
ใช่ จริงๆคุณพี่ ใช่ค่ะแต่ว่ามาก็อาจจะไม่ตรงปกนิดนึงเอ๊ะคนนี้คนไหนนะ
เอ๊ะคนนี้
คนนี้คนไหน
เอ๊ะคนไหนนางเอ๊ะคนไหนนาง
เอ๊ะทำไมในไลน์ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนไม่ตรงปกถ้าไม่ตรงปกนี่คือถูกต้อง
ของแท้ ของแท้แน่นอนนะคะ Dockers ค่ะคุณพี่ค่ะยังคงเป็นแบรนด์
ของแท้แน่นอน
Dockers เหมือนเดิมลูกค้าจ๋าไม่มีแบรนด์อื่นนะ
ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าเราก็ไม่กล้าการันตีอาจจะมีแบรนด์อื่นติดมาบ้างหรือเปล่าตัวสองตัวนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีบ้างนะคะแล้วแต่กระสอบแต่ว่ากระสอบนี้ยังไม่เจอนะจะเป็น
อ่า ใช่ค่ะ
Dockers ล้วนทุกตัวเลยนะคะ
อุ้ยสวัสดีลูกค้าเก้าท่านลูกค้าเก้าท่าน
เอาปรบมือปรบมือ ไม่ลูกค้าบอกว่าตอนนี้อยู่บนรถง่วง
อยู่บนรถ
ง่วง
เห็นไหมพี่บอกแล้วลูกค้าแบบว่าฟังเราแล้วแก้ง่วง
ฟัง ค้าบอกฟังสองคนนี้ดีกว่าเสียงแสบหูดีจัง เสียงแสบหูอะ
แบบกำลังหลับๆอยู่สะดุ้งตื่น
ไม่ไม่ต้องเอาจริงๆไม่ไม่ต้องก็แสบแก้วหูแล้วนะ
เอาจริง เอาจริงนะแต่มีคนมาติดต่อไปเป็นมัคคทายก เขาเรียกอะไรนะประกาศโฆษกอะ
โอ้รับงานนอกเหรอ
รับงานนอก
รับงานไม่ได้ไม่ได้รับงานนอกไม่ได้
ไม่ได้ใช่
อะ
อ่ะมาที่กางเกงของเราดีกว่า
มาที่กางเกงเราออกทะเลบ่อยมากไรเนี้ยเอาจริงๆพี่นางขา
หลอกทะเลไป คือสงสัย
เราจะกลับกันไม่ได้นะ
สงสัยอยากเล่นน้ำ
<laughs> อยากเล่นน้ำร้อนเมื่อเช้าบอกว่าวันนี้ยังไม่พร้อมเปียกตอนนี้เริ่มคิดใหม่แล้ว <laughs> พร้อมมากนะ
เพราะว่าร้อนใช่ไหมสงสัยอยากเล่นน้ำ เริ่มเปียก พร้อมเปียกแล้วอ่ะลูกค้าจ๋ามาที่กางเกงของเราค่ะเป็นกางเกงขายาวผู้ชายแบรนด์ Dockers นะคะลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าก็จะมีทั้งเนื้อผ้า cotton เนื้อผ้าเวทปอยลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายใส่สบายนะลูกค้าแล้วเหมาะกับคุณผู้ชายทุกวัยด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแต่เรื่องไซส์ของเขานะหนูไม่ได้การันตีว่าจะเป็นเอวสามสิบกี่ตัวหรือจะเป็นเอวสามสี่ สามหกกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตคละไซส์มาให้ในกระสอบเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากคะไซส์มาเลยเนาะตัวนี้นะคะแนะนำค่ะใครอยากได้กางเกงลำลองนะคะไปขายนะคุณภาพเกรด
จ้ะ ค่ะ
A นะคะไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะลูกค้าจะเอาตัวนี้ไปขายได้เลยเป็นผ้าคอตตอนอาจจะต้องรีดนิดนึงถ้ารีดปุ๊บเห็นทรงหล่อเลยลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะไลฟ์สดขายก็ได้ดูค่ะทรงสวยไลฟ์สดขายก็ได้หรือลูกค้าจะขายตามตลาดนัดทั่วไปก็ขายได้เหมือน้กันเพราะว่ากางเกงตัวนี้ลูกค้าขาใส่ได้ทั้งเล่น
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ได จ้ะ
เที่ยวก็ได้
ได้
ใส่ทำงานยิ่งดี
ดีค่ะ
ลูกค้าขาและดูต้นทุนหกสิบห้าบาทขออนุญาต
หกสิบห้าบาท
search ราคาให้ลูกค้าดูได้ไหม
ดูว่า
ว่าราคาเขาประมาณเท่าไหร่
ราคาใช
ขออ่นุญาตนะคะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขาเป็น Dockers ลูกค้าจ๋าต้นทุนอยู่ในนี้หกสิบห้าบาทเดี๋ยวให้น้ำหาข้อมูลสามวันแล้วเรามาเจอ่กันวันที่สิบหก
ใช ค่ะ วันที่สิบหกมานะเปิดไลฟ์แรกน้ำจึ้งเลยข้อมูล
เรื่องเลย ข้อมูล
ไม่ได้แป๊บเดียวขอเวลาสองนาทีนะคะแป๊บเดียว
ไม่ใช่ อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงคุณผู้ชายนะใส่ง่ายใส่สบายลูกค้าเป็นเนื้อเวทปอยเนื้อ cotton อย่างที่แจ้งเลยเรื่องโทนสีของเขานะคะหลักๆจะเป็นโทนสีสุภาพจะออกเป็นโทนสีครีมค่ะสีน้ำตาลค่ะสีดำค่ะสีเทาค่ะสีกากีค่ะลูกค้าจ๋าหรือบางกระสอบนะคะอาจจะมีโทนสีสันสีอื่นติดมาบ้างนะคะแต่หลักๆของเขาเลยจะเป็นโทนสีสุภาพนะคะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญนะคุณภาพเกรด A ด้วยลูกค้าจ๋าต้นทุนหกสิบห้าบาทโดยประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าถ้าสนใจนะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยจะรับเป็นกระสอบที่รีวิวนี้ก็ได้หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะในราคาเต็มนะคะลูกค้าจ๋าราคาต่อกระสอบ หกพัน บาทจ้า
ใช่ค่ะถ้ากลับเย็นนี้สงสัยแจ้ง <laughs> สงสัยแจ้งอยู่ลำตะคอง <laughs> นะใช่ค่ะพี่
อ๋อขันกราฟแรกหนีแจกอยู่ลำใช่ค่ะพี่
ใช่ค่ะเอาพี่พี่ดำรงขาหนูขออนุญาตเมาพี่แอลนิดนึงพี่แอลไม่อยู่แล้วพี่แอลกลับบ้านตั้งแต่ว่าวันหนึ่งทุ่มตอนนี้ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะมหาสารคามนะพี่ดำรงขาขอเมาขอเมาเซลนิดนึง
ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะ ขอเมาส์เซลนิดนึง
อ่ะอันนี้น้ำเปิดราคาให้ดูนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นราคาคร่าวๆที่มือสองที่ขายอยู่ในตลาดนะลูกค้าจ๋าลอง search ดูได้นะสำหรับงานกางเกง Dockers นะคะลูกค้าจ๋า ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย up ลูกค้าขา
อ่า
สี่ถึงห้าร้อย up แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอุ๊ยอันนั้นมันเยอะไปลูกค้าขาตัวละสองร้อยห้าสิบตัวละสามร้อยสองร้อยห้าสิบราคาประมาณนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ ได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสองร้อยห้าสิบกรัมโอเค
จริงสองร้อยห้าสิบเก้า
สำหรับกางเกง Dockers แล้ว
ใช่ค่ะ
เนื้อผ้าแบบนี้นะเนื้อผ้าของคุณผู้ชายนะโดยประมาณเนาะสองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบเก้ากำลังโอเคเลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้นะคะรับกระสอบรีวิวนี้ได้เลยหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าบริษัทบัคของเรานะคะทำงานวันนี้อีกวันสุดท้ายนะลูกค้าแล้วก็หยุดสงกรานต์สามวันเจอกันอีกทีวันที่สิบหกนะคะ
ใช่ค่ะวันที่สิบหกใครที่กลับมาจากต่างจังหวัดนะอยากแวะเข้ามาก็แวะเข้ามาได้เลยนะคะเราเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะลูกค้าจะเข้ามาได้เลยนะคะเข้ามาดูสินค้าก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะทางผ่านอยากแวะเข้ามาแวะเข้ามาได้เลยค่ะอยากแบบว่าเอ๊ะกลับมาจากหลังสงกรานต์แล้ว
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ จ้ะ จ้ะ
มีเงินเหลืออยู่ก้อนหนึ่งอยากให้เงินงอกเงยนะคะลูกค้าจ๋าก็แวะเข้ามาดูสินค้าเราได้อะไรคะงอกเงยไม่ใช่ถั่วงอกค่ะพี่นางค่ะเงินเงินนะเอ้ยเนาะรดน้ำได้ป่านนั้น
ค่ะ รดน้ำ อ่ะงอกเงย อ๋อ เงิน รดน้ำพี่จะเอาไปรดสักเอาแบงค์พันไปรดสักห้าใบ
อ่ะได้ได้เพิ่มมาอีกห้าใบ
ได้เพิ่มมาอีกห้าใบ
Dockers ค่ะยังคงเป็น Dockers เหมือนเดิมลูกค้าค่ะเรื่องปลายขาคะนะมีทั้งกระบอกเล็กกระบอกใหญ่กระบอกกลางนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องปลายขาคะคะมาเลยอาจจะมีเป็นทรงลุงติดมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าคะคะมานะคะ
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจากกระบอกเล็กกระบอกใหญ่อย่างที่แจ้งเลยนะคะลูกค้าอยู่ในนี้แล้วก็เรื่องไซส์นะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้การันตีให้ว่าจะเป็นสามสองกี่ตัวสามสี่กี่ตัวหรือสามหกกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็น Dockers ล้วนคละไซส์ลูกค้าจ๋าคละไซส์คละทรงนะคะ
ใช่ค่ะใครชอบกระสอบนี้รับกระสอบนี้ใครใส่ลุ้นนะอยากลุ้นอยากเปิดใหม่นะคะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งค่ะลูกค้าจ๋าเปิดงานสั่งไว้นะคะเปิดงานปุ๊บเราจะส่งให้ปั๊บเลยรอสินค้า
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม วันเท่านั้นต้องขออภัยนะคะลูกค้าจ๋าที่สั่งสินค้ามาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะอาจจะเรียกว่าอะไรขนส่งอาจจะช้านิดนึงนะคะก่อนหน้านี้นะคะลูกค้าจ๋าต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ามีแบบว่าสงกรานต์อะ
ค่ะ จ้ะ
ช่วงสงกรานต์เนาะอาจจะติดขัดนิดนึงนะคะเรื่องขนส่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าว่าสงกรานต์ทุกปีเนาะลูกค้าอย่างที่แจ้งเลยว่าจะเป็นสงกรานต์หรือว่าเทศกาลปีใหม่นะคะขนส่งเขาแบบเหมือนขนส่งรถใหญ่อะเขาจะให้หยุดก่อนนะคะลูกค้าจ๋าทุกที่ก็จะหยุดเหมือนกันนะอ่ะลูกค้าจ๋าแต่ที่แน่ๆบริษัทของเรานะคะเปิดบริการลูกค้าวันนี้อีกหนึ่งวันนะถึงห้าโมงเย็นนะคะลูกค้าเข้ามาที่หน้างานได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็อีกหนึ่งวันเปิดงานนะคะเปิดงานวันที่สิบหกนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าเข้ามาเข้ามาแต่ตัวนะลูกค้าจ๋าอย่าเอารถไอ้นี่มานะ
ยังไงคะ รถดับเพลิงอ๋อที่ฉีดน้ำเนี่ยเรากลัว
รถอบตอ่ะรถฉีดนะ เรากลัว
เพราะว่าเราคุยไว้
เราคุยไว้ว่าเราอยากเปียกนะคะเดี๋ยวลูกค้าจัดให้จัดเต็มลากรถอบตมาเลยนะไม่ได้นะลูกค้าจ๋าไม่ได้นะมันจะกลับบ้านบ่ได้เดี๋ยวมันจะจืน
จะปี ค่ะ ใช่ กับ มันจะจืด
มันจะจืนนะคะลูกค้า Dockers จ้า
ค่ อ่ะลูกค้าจ๋าและแล้วเราก็รีวิวให้ลูกค้าได้เห็นกันทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตั้งแต่ต้นไลฟ์จนถึงท้ายไลฟ์นะคะ ลูกค้าเรารีวิวให้ดูกันทุกตัวเลยสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานกางเกงขายาวผู้ชายแบรนด์ Dockers ล้วนนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ ราคา หกพัน บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัว เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ หกสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง ไลน์ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้าไปดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ